ตามหน้าปกคลิปนะคะ อ่า ไม่รู้จะทำอะไร มาทำ YouTube สิ รู้ไหมคะว่า YouTube อะสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ด้วยนะ จะเริ่มทำ YouTube ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กล้องไม่มีไฟไม่มีอะไรทั้งนั้น คือแจ๋วก็มีโทรศัพท์เครื่องนึงนะคะ ยังไม่มีขาตั้งโทรศัพท์ด้วยซ้ำ มันจะมีกฎของ YouTube อยู่นะว่าต้องมีคนติดตาม หนึ่งพัน คน แล้วก็มีคนดูคลิปเรา สี่พัน ชั่วโมง มันอาจจะไม่สำเร็จภายในวันสองวัน แต่เราทำไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ว่าลุงป้านาอาที่ดูคลิปนี้อยู่ ทุกเพศทุกวัยนะคะ สามารถทำได้หมด คือแบบมันยังไม่สำเร็จ แต่มันก็รู้สึกแบบภูมิใจที่ทำมาแล้วมันมีคนดู แล้วแต่ในอนาคตอะสักวันหนึ่งอะเราก็จะต้องไปถึงจุดหมายให้ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง moojaew Story วันนี้ moojaew จะพาทุกคนมากินนี่เลยจ้า นี่คือ เอ่อก๋วยจั๊บญวน เดี๋ยวก็ซื้อมาจากหน้าห้องนี้นะคะ แต่จะบอกว่าหน้าห้องจะมีของกินเยอะมาก ไป เดี๋ยวเรามาเทกันก่อน นี่ ค่อยๆเทลงไป หอมกลิ่นกระเทียมเจียวมาก นี่ อันนี้นะคะ ถุงละ สี่สิบห้าบาท คือแบบว่า เฮ้ย เต็มถ้วยเลยจ้า เดี๋ยวเราเอาผักของเราใส่ลงไปอีก นี่ มาคนกันก่อน เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวจะบอกว่าหอมมาก พี่ต้นหอมไหม หอมกลิ่นหอมเจียว ก๋วยจั๊บญวนนะ ที่คุณป้าเขาให้มานะคะ ก็จะมีอะไรเนี่ย มีกระดูก กระดูกหมูหนึ่งชิ้น มีนี่เลยค่ะ หมูเด้ง มีตีนไก่ อ้อยนี่อีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็มีเลือดไก่ แล้วก็มีหมูยอ ผักที่คุณป้าใส่ให้ก็จะเป็นกะหล่ำ เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า คะน้าค่ะ แล้วก็คุณป้าก็จะใส่หอมเจียว มีกลิ่นหอมมากๆ มาเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติว่าเป็นยังไง อืม หวานหวานเค็มเค็ม หวานนำนะคะ แล้วก็เค็มตาม เรามาชิมเส้นว่าเส้นเขาให้รสสัมผัสยังไงเนาะ มองข้างนอกนะคะ เหมือนอารมณ์ประมาณ เส้นขนมจีน แต่ก็คงจะเป็นเส้นน่ะก๋วยจั๊บญวนของเขานั่นแหละ มันร้อนนะทุกคนเป่าก่อน อืม เส้นมันเหนียวเหนียวนุ่มๆ จะบอกว่าเหมือนเส้นเล็กผสมวุ้นเส้นได้ปะ เดี๋ยวอีกชิมอีกคำหนึ่ง อุ้ยมันเยอะไปมันร้อน คือกลิ่น คือกลิ่นดีมาก กลิ่นหอมกระเทียมเจียวมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าต้นตำรับทางภาคอีสานอ่ะ มันต้องเป็นรสชาติยังไงนะ ตามหน้าปกคลิปนะคะ อ่า ไม่รู้จะทำอะไร มาทำ YouTube สิ เดี๋ยวจะบอกว่า เดี๋ยวก็ยังไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จหรอก แต่ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรก็ ลองถ่ายวิดีโอ เล่นๆ เออ ลอง ลองลงดู รู้ไหมคะว่า YouTube อะสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถเป็นอีกหนึ่งแหล่งข้อมูลที่ทำให้เราอะ มีผู้ติดตามเพื่อที่เราจะทำอะไรขายของได้ด้วยนะคะ แต่ก็ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้เหมือนกัน แจ๋วนะคะทำ YouTube มาเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่หกแล้วค่ะ แจ๋วเริ่มทำ YouTube ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บางคนบอกว่าฉันไม่มีอุปกรณ์เลยเลย ไม่มีกล้อง ไม่มีไฟ ไม่มีอะไรทั้งนั้น คือแจ๋วก็มีโทรศัพท์เครื่องนึงนะคะ กับไฟอันนึง ไมค์ที่แจ๋วสั่งมาก็ราคาไม่ถึงร้อยนะคะ สั่งมาจากใน Shopee Lazada เนาะ อืม ตอนที่แจ๋วอัดคลิปแรกๆใช่ไหม แจ๋วก็มี มีไมค์อันนึง มีไฟ ไฟดวงเล็กๆกลมๆประมาณนี้ดวงนึง แล้วก็มีโทรศัพท์ ยังไม่มีขาตั้งโทรศัพท์ด้วยซ้ำ เอาอิงกับกล่องบ้าง เอาอันนั้นอันนู้นอันนี้มาลองบ้าง คือแจ๋วจะบอกว่า ตอนเนี้ยแจ๋วมีคนติดตาม หนึ่งพัน คนแล้ว ถ้าใครที่จะสร้างรายได้นะคะ ที่ถ้าใครที่จะเปิดสร้างรายได้นะคะ มันจะมีกฎของ YouTube อยู่นะว่า ต้องมีคนติดตาม หนึ่งพัน คน แล้วก็มีคนดูคลิปเรา สี่พัน ชั่วโมง ตอนนี้ของแจ๋วอะมีคนติดตามครบ หนึ่งพัน คนแล้ว แจ๋วก็พยายามที่จะแบบ เอ้ย ทำให้ มีคนมาสนใจดูคลิปเราให้ครบ สี่พัน ชั่วโมง มันอาจจะไม่สำเร็จภายในวันสองวัน แต่เราทำไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร แจ๋วก็คิดว่า เอ่อ ทำไปเรื่อยๆ เนาะ อ่า บางคนนะคะ ก็ มีความถนัดไม่เหมือนกัน แต่อย่างตัวแจ๋วเองเนี่ย แจ๋วชอบ ชอบกิน ชอบทำอาหาร ชอบทำกับข้าว แจ๋วก็เลยเลือกที่จะทำคลิปเกี่ยวกับอาหาร ก็เลยชวนชวนทุกคนนะคะ มาทำคลิปลงใน YouTube กัน อร่อยมาก มีแค่โทรศัพท์แล้วจะตัดต่อยังไง อ่ะ ตอนแรกๆที่เจ๋วทำคลิปนะ เจ๋วก็ถ่ายเสร็จแล้วก็ลงเลย ก็คือทำทำตามงบทำทำตามแบบ ตามที่เรามีก่อนนะเนาะแรกๆอะเนาะ แต่ในโทรศัพท์ก็สามารถตัดต่อได้ เจ๋วก็โหลดแอปที่ชื่อว่า KineMaster นะคะ มาวิธีใช้ทุกอย่าง สามารถดูได้ใน YouTube เลยค่ะ เจ๋วก็มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องที่ใช้ในการทำคลิป ตอนนี้เจ๋วก็มีคลิปนะ ประมาณร้อยหนึ่งร้อยกว่า อี พี แล้วเนาะ อาจจะไม่ได้เป็นคลิปที่มีคุณภาพ อาจจะแบบไม่ได้เป๊ะ ไม่ได้อะไรอย่างนี้ แต่ก็สามารถทำได้ อืม ทำไปก่อน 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 ลองทำไปก่อน บางทีคนอาจจะอยากทำ ทำไปรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเอง ถ้าซื้อของมาบึ้มเลยเนี่ย มันก็จะได้ทิ้งนะคะ มันก็จะเสียเงินไปเฉยๆ ลองเอาโทรศัพท์ที่เรามีเนี่ย ลองถ่ายดูก่อน ลองอัพลง YouTube ก่อนนะคะจริงๆเขามีเครื่องปรุงให้นะ แต่ว่าแจ๋วไม่ได้ปรุง บางทีก็ไม่ได้อยากกินอะไรแซ่บๆตลอดเวลาเนาะ บางทีก็รู้สึกว่าอยากกินอะไรจืดๆบ้างนะ ใส่นิดนึงเพิ่มสีสัน กินจนซีอิ๊มแล้ว กินจนซีอิ๊มแล้ว หัวแต่กำลังสิใส่ติ นี่แรกๆที่แจ๋วทำคลิปนะ แจ๋วก็เขินกล้องเหมือนกัน บางคลิปไม่พูดอะไรเลย สวัสดีแล้วก็นั่งกินกินกินคนที่เขินๆอ่ะ ส่วนมากเขาก็จะไปทำคลิปทำอาหารกันเนาะ ถามว่าเขินไหมก็เขินทุกสมมตินี่ยังเขินอยู่บอก็ยังเขินอยู่ บางทีอ่ะ คิดว่าจะพูดนั่นพูดนี่ พอแบบเริ่มถ่ายปุ๊บ คิดไม่ออกเขิน ลุงป้าน้าอาที่ดูคลิปนี้อยู่ ทุกเพศทุกวัยนะคะ สามารถทำได้หมด ตอนเนี้ย มีเริ่มแบบมีคนดูคลิปแต่ว่าถึงแบบ สองพัน ชั่วโมงแล้วอ่ะ มันมาครึ่งทางแล้ว ก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน อยากจะมาแชร์ แบบ เออ คือแบบมันยังไม่สำเร็จ แต่มันก็รู้สึกแบบภูมิใจที่ทำมาแล้วมันมีคนดู แล้วแต่ในอนาคตอ่ะ สักวันหนึ่งอ่ะ เราก็จะต้องไปถึงจุดหมายให้ได้แหละ หมูหวาน บางครั้งกินอะไรเราก็ไม่อยากปรุงใช่ไหมล่ะ อยากกินแบบรสธรรมชาติรสจืดๆ ฝนตกเบิดมือเลยมันมีหัน กระดูก อืม เปื่อยแซ่บ ฝนตกแต่ว่าเจียวร้อนมากเลยนะทุกคน เป็นเพราะสุนัขมันร้อนบ่ เกี่ยวบ่ ตีนไก่
ยังหมดถ้วยแล้วเหรอ
อืม
อร่อยเหรอ
อืม อันนี้กินไปกินมาจะเบิดละ แซ่บ ตอนนี้เหลือแต่เส้นละอิ่มละ ก๋วยจั๊บญวนของแจ๋วมื้อนี้ก็หมดลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนคลิปหน้า moojaew จะพาทุกคนมากินอะไร อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ